สวัสดีครับแฟนๆช่องไซก้อยครับอยู่กับผมเจษไซก้อยเหมือนเดิมย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับผมจะเลือกเอาสามคู่ที่เข้าตามาวิเคราะห์วิจารณ์กันครับดังนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและถ้าอยากจะร่วมสนุกกับเราก็ไปที่ไลน์แอดพักยกเจ็ดสิบเจ็ดตามด้านล่างนี้รับรองไม่ผิดหวังครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์นะครับก็สามคู่เหมือนเดิมไปเริ่มกันที่เวลาตีหนึ่งกันก่อนนะครับฟุตบอลซูเปอร์ลีกของเดนมาร์กมิดทิแลนด์จะเปิดบ้านเจอกับนอร์ทเยแลนด์ทีมจ่าฝูงนะครับมิดทิแลนด์มีอยู่ ยี่สิบเอ็ด แต้มครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับโอเรนเซ่ หนึ่งสอง แต่ว่าไปแก้ตัวในยูโรปาลีกนะครับเปิดบ้านเอาชนะสวมกราด สองศูนย์ ผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ต่อไปครับสามแนวรุกเหมือนเดิมนะครับนำโดยปิโอเนซิโตโซรีกาบ้าและอังเดรสเดเยอร์เหมือนเดิมในขณะที่จ่าฝูงนอร์ทเยแลนด์ครับมี สามสิบเอ็ด แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะฮอเซนมา สองศูนย์ นะครับมีร็อกโกอัสโกเน่เล่นกับเออร์เนสนัวมาครับเป็นคู่กองหน้าเกมแรกเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ที่บ้านของนอร์ทเยแลนด์นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้มิดทิแลนด์บุกเหนือกว่าในการเล่นในบ้านนะครับจริงๆมิดทิแลนด์เล่นในลีกฤดูกาลนี้ไม่ดีครับแพ้ไปถึงสี่เกมครับในขณะที่นอร์ทเยแลนด์ฟอร์มดีมากนะครับผมว่าด้วยฟอร์มชั่วโมงนี้ยิ่งมิดทิแลนด์เล่นเกมยุโรปมาแล้วด้วยครับพักน้อยกว่าวัดใจนอร์ทเยแลนด์ครับผมว่าแม้ว่าชื่อชั้นดูเป็นรองแต่ฟอร์มดีกว่าครับจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยมีแต้มเชียร์นอร์ทเยแลนด์นะครับ คู่ต่อมาไปที่เวลาตีสองสี่สิบห้าครับฟุตบอลลีกเดอร์สของฝรั่งเศสเม็ดอันดับสิบสามจะเปิดบ้านเจอกับแซงเอเตียนทีมรองบ๊วยครับเม็ดมีอยู่สิบห้าแต้มเกมล่าสุดบุกไปแพ้เลออาฟมา ศูนย์สอง นะครับตัวหลักเป็นอาเมลจาโลครับเล่นกับอิบราฮิน่านิอาเน่หัวหอกชาวเซเนกัลในขณะที่แซงเอเตียนครับสิบเอ็ดแต้มเกมล่าสุดกระเตื้องขึ้นนะครับบุกชนะอาเมียง หนึ่งศูนย์ ครับมีโทมัสมองกรนอุยครับดีแคนชัมโบสกองหน้าเป็นอิบราฮิมาเวจจีครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วปรากฏว่าเสมอ หนึ่งหนึ่ง ที่บ้านของเม็ดแล้วก็บ้านแซงเอเตียนแซงเอเตียนชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับทั้งสองทีมเนี่ยเพิ่งจะหล่นชั้นมาจากลีกเอิญพร้อมกันเลยนะครับเอาง่ายๆตกชั้นลงมาพร้อมกัน Head to Head ฤดูกาลที่แล้วแซงเอเตียนดีกว่าก่อนเกมเขายกให้เม็ดเป็นต่อผมว่าโมเมนตัมของแซงเอเตียนมาแล้วครับชนะนัดที่แล้วน่าจะเพิ่มความมั่นใจครับวัดใจแซงเอเตียนซื้อสองมุมนะครับจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับ ปิดท้ายที่เวลาตีสามตรงครับลีกใหญ่คู่เดียวของคืนนี้ครับลาลิกาสเปนราโยบาเยกาโนจะเปิดบ้านเจอกับเรอัลมาดริดรองจ่าฝูงบาเยกาโนเนี่ยมีสิบแปดแต้มเกมล่าสุดบุกชนะเซบีย่า หนึ่งศูนย์ นะครับคืนวันนี้เรนดี้เอนเตกามิดฟิลด์ติดโทษแบนนะครับในรายของราอูเดอร์โทมัสกองหน้าตัวเก่งยังเจ็บลงไม่ได้ครับก็ตัวหลักๆเหมือนเดิมครับอูไนโลเปสแนวรุกอย่างอัลบาโรกาเซียอีซี่ปาลาซอนเซคิโอกาเบโรนะครับในขณะที่มาดริดสามสิบสองแต้มตกมาเป็นรองจ่าฝูงตามบาร์เซโลนาสองแต้มนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกิโรนา หนึ่งหนึ่ง ล่าสุดลงเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกครับเปิดบ้านถล่มเซลติก ห้าต่อหนึ่ง นะครับคาร์โลเชลติจะหมดสิทธิ์ใช้งานโทนี่โครสที่ติดโทษแบนนะครับในรายของโอเรียงเชียร์มานี่ก็ไม่น่าจะลงได้ครับตัวหลักๆลูก้าโมดิชกามาวิงกาอาจจะลงนะครับแนวรุกวินิซิอุสจูเนียร์เฟเดริโกบาลเบเด มาโกอาเซนซิโอนะครับแล้วก็ลุ้นได้คาริมเบนเซม่ากลับมาเป็นตัวจริงครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วมาดริดชนะไปกลับบุกชนะ หนึ่งศูนย์ เกมในบ้านชนะ สองหนึ่ง ครับก่อนเกมเขายกให้มาดริดบุกมาเป็นต่อนะครับเอาง่ายๆแม้ว่าบาเยกาโนช่วงหลังจะฟอร์มดีครับไม่แพ้มาสี่เกมแต่ว่ามาดริดเกมนี้ก็ต้องชนะเท่านั้นนะครับหากหวังจะแซงบาร์เซโลนากลับไปเป็นจ่าฝูงผมว่าอาวุธเด็ดของมาดริดเยอะกว่าครับที่เด็ดที่ขาดมากกว่ายิ่งเกมนี้เน้นแน่นอนครับวัดใจมาดริดครับหนึ่งประตูมีแน่ไปลุ้นประตูที่สองเชียร์เรอัลมาดริดนะครับสรุปสามทีมครับผมชอบไปที่นอร์ทเยอร์แลนด์แซงเอเตียนและเรอัลมาดริดนะครับเหมือนเดิมนะครับไปร่วมสนุกกันได้ที่ไลน์แอดของเราพักยกเจ็ดสิบเจ็ดตามด้านล่างนี้รับรองไม่ผิดหวังครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ